สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระราม 4นะครับ ติดกับแยกศาลาแดงมุ่งหน้าไปนี่ก็จะเป็นหัวลำโพงนะครับ ถนนเส้นนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ พี่ๆไม่มีสายไฟแล้วตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สะพานญี่ปุ่นทำสีใหม่ ไม่เอี่ยมเลยนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับหน้าฝน ที่นี่นะครับ สวยมากปะ ไปรับชมกันนะครับพี่ๆ FC ฟ้าจะฟุตบาทกว้างขวางทางเดินสะอาดงามตาจริงๆนะครับ มีรั้วกั้นด้วยนะครับเพื่อบ่ให้คน เดินลงไปถนนนะครับ สุดสวยนะครับย่านนี่ปลูกต้นไม้ไว้ ฟ้าเถอะ บ้านเฮาบ้านผมเน้นแต่ตัด แต่เมืองไทยนะครับปลูกไว้อย่างสวย สวยงามร่มเย็นด้วยนะครับ ติดกับห้างซีลมเวลนะครับ ดูครับที่นี่นะครับ สวยมากนะครับ กว้างขวางสมกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเห็นไหมนะครับเมื่อพื้นที่ฟุตบาทสะอาดงามตานะครับ ฝรั่งเดินมาก็ชอบนะครับ ดูครับ สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆนะครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ยิ่งมากันเยอะนะครับ ฝรั่งเดินเต็มนะครับนักท่องเที่ยวเดินเต็มนะครับสถานที่ของเมืองไทยนะครับฟุตบาทไทยระดับโลก เดินกันนะครับมีเส้นแบ่งชัดเจน นี่ครับพี่ๆ FC เส้นแบ่งเลนชัดเจนนะครับเผื่อ ให้คนได้เห็นนะครับ แต่เราก็แหล่งก็บ่มั่นใจนะครับว่าเส้นสีเหลืองๆเพิ่นหมายถึงอะไรนะครับ หรือว่าควรระวังบ่น้อนะครับ นี่ครับ ฟุตบาทจะมีเส้นขีด อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ โอ้ห้างอะไรเนาะนี่นะครับ สวยมาก ตรงฟุตบาทป้ายรถเมล์นะครับก็สะอาดงามตานะ สะอาดมากๆนะครับมีต้นไม้ไว้ แบบ สบายสบายนะครับ ที่นี่นะครับ คนรอรถเมล์บนป้าย ความสะดวกสบายนะป้ายรถเมล์มี Wi-Fi อยากไปใช้ก็ง่ายนะครับพี่ๆสมมุติว่าอยากไปนะครับเราก็มาดู ป้ายรถเมล์สายต่างๆนะครับที่ผ่านนะครับอันนี้ก็บอกหมดนะครับสายนั้นผ่านตรงนั้นตรงนั้นนะครับ ถ้ามีป้ายแบบนี้ถือว่าโอเคนะ คนรอรถเมล์ก็ขึ้นไปนะครับพี่ๆ FC นะครับ อยากไปสายไหนก็ไปได้นะครับ ดูครับนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติเต็มนะครับ มีป้ายแขวนคอนะครับไม่รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวแบบไหนนะครับ ดูครับ นี่คือถนนพระรามสี่นะท่านผู้ชมนะ ตรงไปก็จะเป็นสามย่านก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวลำโพงนะครับ ฟุตบาทสวยมากนะครับ เดินแบบสบายนะครับ นี่เป็นสะพานนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ ต่อไปจนถึงหัวลำโพงนะครับ เป็นจุดผ่อนผัน รถติดข้างล่างนะครับผมก็ยกระดับขึ้นไปข้างบนเพื่อบ่ให้รถติดนะครับ เต็มถนนนะครับอันนี้เป็นชุมชน รถเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่ ขยะถึงเป็นระเบียบนะครับ ประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก ต้องแน่นอนนะครับ มีบันไดเลื่อนขึ้นนะครับ ย่านนี้นะครับพี่ๆ FC หลายคนอาจจะคุ้นเคยมานะครับ ถนนพระรามสี่ ต่อจากลุมพินีไปหัวลำโพงนะครับ หรือว่า ไปสามย่านนะครับ แล้วนี่ก็ติดกับโรงพยาบาลด้วยนะ เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นี่ก็เป็นห้างตึกใหญ่มาก รถนี่เต็มถนนเลย พื้นที่สะอาดนะครับพี่ๆ เพราะว่ามีพนักงานดูแลตลอด นี่ก็เป็นพื้นที่เขตบางรักแล้วก็เขตปทุมวันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแยกสุรวงศ์ ต้องดูก่อนนะครับว่าเพิ่นเขียนชื่อว่าแยกอะไร แต่ว่าเป็นถนนสุรวงศ์ เป็นถนนสุรวงศ์นะครับ มุ่งไปนะครับ ก็จะเป็น นาราธิวาสนะครับ นาราธิวาสตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นเจริญกรุงนะครับ ทางฝั่งนั้นนะครับ เอาไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนพระรามหนึ่งนะครับ ออกแยก อังฮีดูนังนะครับ อ๋ออันนี้เป็นแยกอังฮีดูนังนะครับ ถนนพระรามสี่นะครับไทยไม่เคยแบบ สะพานใหม่มากนะครับไม่เคยเก่า สะพานเหล็กนี่ใหม่มากเลยนะครับ ดูฟุตบาทตามถนนก็เรียบง่ายสบายนะครับ โอ้โหนะครับถ้าบ้านผมมีแบบนี้ คงจะดีนะครับดูครับ ยกระดับขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้รถติด ร่มเย็นสบาย แต่ละถนนนะครับคนไทยก็จะปลูกต้นไม้ไว้นะครับ มีแต่ต้นประดู่ สวยมากนะครับที่นี่นะครับ สะพานนี่ทำสีใหม่สดใสเลยนะ ดูครับป๊อด สุดยอดจริงๆนะ นี่คือถนนพระรามสี่นะครับ ตรงไปก็จะเป็นหัวลำโพงนะครับไปทางนี้เป็นลุมพินีนะครับ ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับ สวยมากๆนะครับอันนี้เป็นห้างอะไรเนาะไม่เคยมาแถวนี้เลยนะครับ ห้างอย่างสวยนะครับทำใหม่ กำลังทำเดี๋ยวก็เปิดอีกนี่ เปิดห้างนี่ก็คนมาอีก ไม่เคยหยุดพัฒนาจริงๆนะครับ แต่ละห้างแต่ละงาน ข้างหน้าก็เป็นแยกหัวลำแยก สามย่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็พาพี่ๆ FC นะครับมารับชมบรรยากาศถนนพระรามสี่นะครับเปลี่ยนแปลงไปนะครับไล่สายไฟนะครับพี่ๆประเทศไทยไม่เคยหยุดพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตามถนนก็จะเห็นนะครับตรงไหนปลูกต้นไม้ได้เพิ่นก็จะปลูกไว้แบบร่มเย็นมากๆนะครับ นี่คือกรุงเทพ Bangkok นะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งนะครับเดินชมบรรยากาศกทมนะครับ แต่ละย่านแต่ละย่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ